ครับคุณอุ๊งอิ๊งนะครับบอกว่าไม่ร่วมจับมือกับเผด็จการครับส่วนเรื่องของการตั้งรัฐบาลนั้นเป็นเรื่องของอนาคตนะครับโดยสองแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยครับออกมาย้ำครับไม่จับมือกับเผด็จการส่วนจะจับมือใครในการตั้งรัฐบาลบอกว่าเป็นเรื่องของอนาคตคุณก้อง
ครับก็นางสาวแพทองธารชินวัตรและนายเศรษฐาทวีสินครับสองแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยครับมีการร่วมกันให้สัมภาษณ์ออกรายการผ่านทาง TikTok แล้วก็ Instagram Live นะครับในหัวข้อนะครับหมดเปลือกเพื่อไทยโดยมีนายคชาภาตันเจริญหรือคุณวัดดำครับเป็นผู้ดำเนินรายการและมีการถามคำถามแทนประชาชนที่ส่งมาตามช่องทางต่างๆครับทั้งในเรื่องของจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเสียงวิจารณ์การทำงานของกกต.ครับ
ครับ
ทั้งคู่ยังบอกนะครับว่าเซอร์ไพรส์จำนวนผู้ใช้สิทธิ์และเห็นใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเลือกตั้งล่วงหน้าครับแต่ต้องขอขอบคุณประชาชนฮะที่ออกมาใช้สิทธิ์และขอบคุณประชาชนเช่นกันครับที่เลือกพรรคเพื่อไทยครับ
ครับ
พร้อมระบุถึงเสียงวิจารณ์การทำงานของกกต.นะครับว่ากกต.เนี่ยต้องเข้มงวดและดูแลให้มีการเลือกตั้งอย่างเป็นธรรมที่สุดครับแล้วก็มีการถามว่าอีกหกวันถึงเวลาที่คนไทยทั้งประเทศจะตัดสินใจเลือกครับว่าวันนี้ยังมีคนถามเรื่องการจับมือกับสามปจึงถามนะฮะจึงอยากขอถามถึงความชัดเจนอีกครั้งเพราะมีการผลิตวาทกรรมปั่นกระแสในโซเชียลเป็นจำนวนมากครับ
ครับข้างฝ่ายของคุณเศรษฐานะครับก็กล่าวว่าเราบอกไปแล้วว่าเรายึดโยงกับประชาชนไม่เอารัฐประหารทั้งนี้ก็เข้าใจว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันครับแต่พรรคเพื่อไทยไม่ต้องการอยู่ในวงจรวาทกรรมเหล่านี้เรามีนโยบายที่ดีหลายๆนโยบายทั้งนโยบายด้านเศรษฐกิจสังคมและเราพิสูจน์มาตลอดว่าเราทำเป็นเราจึงมุ่งมั่นที่จะนำเสนอนโยบายของเราอย่างเต็มที่ครับส่วนนางสาวแพทองธารนะครับก็บอกว่าเราไม่จับมือกับฝ่ายเผด็จการแน่แต่การจับมือกับพรรคใดนั้นเป็นเรื่องของอนาคตหลังการเลือกตั้งเราต้องดูก่อนว่าผลออกมาอย่างไรแต่เรามีเกณฑ์ของเราว่าต้องเห็นด้วยกับนโยบายของเราและนายกต้องมาจากพรรคเพื่อไทยเท่านั้นครับคนที่จะมาจับมือกับเราได้จะรับได้หรือไม่สำหรับเรื่องของการผลิตวาทกรรมคิดว่าไม่ว่าเราจะตอบชัดแค่ไหนแต่คนก็ยังพูดเรื่องเดิม ไม่ว่าจะมีข่าวลืออะไรเราก็จะยืนยันคำตอบนี้ครับ